นอยาข้นะาเขาไปจัดด้งจัดอย่างทายคิดอยู่นี่ว่าดีๆไไรอุ้ยเนาะ้านเหม่เฮาเสื้อผ้าแฟชั่นก็จะจัดโปรโมชั่นประสดเลรเงินเฉพาะวันสุกเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นได้อแล้วจังใดถ้าเข้าไปจัดเด้ไปซ่าหมดอดได้อ,อไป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  แม่แล้วแม่แล้วแม่แล้วหัดมือเฮาเจ๊งใใ่ายเจ๊ปามจัดโปโมชสัน้นคืนกำไรให้กับลูกค้าแม่นไผมัอแต่สักซาหมดอดเลยเดอ้อาะในช่วงที่เล่นเงินพุ่งสูงขนาดนี้บ่ฮหูว่ามือใดจะมีฮอตต่อไปอีกฉะนั้นแล้วซุปเ์อาที่นี้เตรียมตัวให้ไวไปให้ทันไปจัดกระโปรงงามๆในราคา9 9แล้วก็มีสุดซาราเสื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งแล้วกันยังมีกระโปรงอีกบางประเภทที่จ่ายเพียง5้เนเท่าน,านั้นกัเขียวไว้เขี้ยวไปละแแม่มือแต่สักซาอยู่เห็นหนีงจะให้แต่ง แต่ฮานเพิ่นกับฟากม็บอกว่าจะจัดให้เฉพาะคนที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้วายอยากได้โปเท่านั้นเด้อเมื่อหู้แล้วก็คอมเมนต์ให้วแล้วกลไปโซนห้าฮนแล,ล้วก็าจัดสุดกระโปรงงามๆมาได้เลยและเพื่อบ่เป็นการเสียวเวลากล็าไปเบื้งสุดงามๆซะก่อน่วนวาข้อมูลของฮานถ้าฟังท้ายคลิปนะจ๊ะ สำหรับหอบนี้มมนจัดอยู่ห้านเมย์เฮาสาขาภาคสั้นเด้อจะเริ่มขึ้นในวันศุกเสาร์ที่ส8บแปดสเก้าสามสิบเดือนหกนี่เท่านั้นทางมาห้านก็เมนให้ไปเข้าประตูทั้งข้างธนาคารมาลูหัานย่างเข้าไปแล้วก็ให้เลี้ยวขวาแล้วก็จะเจอห้านค้ำดีอิเล็กตริกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าหอมทา้งข้างหันเลยย่างไปยังไนก็เด่นห้านเมย์เฮาแฟชั่นอยู่เบื้องขวามือนะจ๊ะหานเพิ่นแมนจะเปิดถูกมือตั้งแต่สิบโมงเจนฮอตเจ็ดโมงแหลงนอกจากกระโปรงงามแล้วไปยังผมยาวงามสลัวคือกัาแม่ค้าเพ i